เอาไม่มีกระจกตรงนี้ <laughs> กระจกอยู่ด้านนี้
จบตรงนี้ด้านเดียว
อืม
คือแดดแท้
โอ้ แดดมากเลยวันนี้ โอ้ เฮ้ยแดดอุ้ยแดดแบบแรง เนี่ย
ไปเลย
ใครวะ
เขาไปไหนกันหมด
เขาไปไหนอ่ะ
จ้าเอ้ยสวัสดีค่ะโอ้ยขอจมหายแถวอยู่คุณนายเลย
คิดหอดบ่
พี่หอดตัวขาจ้าปอบบ่ได้เด้อ
ถ่ายวิดีโอ
ตอนนี้คือไม่ได้เตรียมกันเลยไม่ได้เตรียมกันเลยนะ คือเข้ามานี่ถ่ายเลย
อันนั้นไม่ทันแล้วนะ ไอ้ฟอยนี่ไม่ต้องแล้วนะโน่น
นี่
มาเบิ่งเผาปลาค่ะปลาอยู่นี่
อ่า
ใบตองเรียบร้อยเผาปลา ตอนนี้กำลังดังไฟวะ
ยางว่าก็ได้เลยฟังนะฟัง ยางก็ว่าก็เริ่มได้เลย
ที่ตำหุงอยู่ดิ
นี่อีหวานตำเสียบขึ้นยังนี่
แซ่บ
ข้าวปุ้นก็ซื้อมา
ต่อไปให้สิมาตำหุงกันรีปั๊บนะไม่ใช่กะหรี่ป๊อบ
กะหรี่อะไรกะหรี่กะหรี่ป๊อป
อันนี้ไม่ใช่กะหรี่ป๊อป
งามคือคนเฮ็ด
อุดหนุนได้เนี่ย
ขายได้บาทนี่ได้ขาย
ชิ้นละกี่บาท
ชิ้นละ5 บาท
ชิ้นละ5 บาทนะคะ แบบนี้
ทำให้ถูกใจไปเลยค่ะ
ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ มีไส้อะไรบ้างคะ
วันนี้ทำแค่สองไส้
สองไส้นะคะ
ไส้ถั่ว
ไส้กบค่ะ
ไส้กบ
กบอัวเหมือนนี้กบอัว
มาดูคนดัง
แล้วก็จะย่างนะคะ อันนี้เป็นปลาปลายังคะเนี่ยปลาดุกค่ะปลาดุกเด้อนี่เป่าเด้อเป่าว่าจะโอ้ยบ่ได้ย่างต้องมาถากิน คนว่าส่วนมากินข้าวปลาก็มาตอนเนาะ กินข้าวปลาเด้อภาษาคุณหอมมาตะบานเลย มาตะตุก กำลังสุก
เดี๋ยวมีสิ่งหนึ่งที่พกมา
อะไร มีอะไรมากิน
แม่มาขออนุญาตผมก่อน
มาก็เสือมากินข้าวปลาไม่มียังมากินเด้อได้ต้องวีมากิน
เลยตะวีโอ้ยสาวฟางแต่ กี่ขวบแล้วคะ
7 ขวบค่ะ
7 ขวบ
เจ็บความสมอง โอ้ยวันนี้มันเกิดฟางน้ำเด้ฟางตรงเลี้ยงเนี่ยวันนี้
มันเกิดฟาง
เด้ Happy birthday to you
ใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เกิดวันนี้
วันเดียวกันด้วยเอามานี่เลยมาแม่จะไปเลี้ยงไหนมาตรงนี้เลย
แม่แอนจะเลี้ยงกะลีปั๊บ
โอ้ยถอดว่าท่าน
ถอดบ่ทันบ่แม่แอน
บ่ถอดว่าท่าน ผักแป้งอีกบ่ได้ถอดอันนี้เฮาเฮ็ดไว้มันเฮ็ดยากเพื่อสิได้5 บาท แต่ว่า
มีดีล่าการเฮ็ดบ่เนี่ย เออแน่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 
เออแขนรถบ่ค่อยดีปานใดตัวนี้ บ่อายเขา บ่อายบ่นี่ สังเกตได้ว่าถ่ายเอาหยังนี่ เบิ่ง
ไอ้อะมันก็เป็นแนวนี้
ฮะ
มันก็โอ๊ย
บ่อายบ่
สังเกตนี่ดิ ว้าว มึงสิตามหา
แม่ ตัวฝีมือ
โคกเพิ่นน่ะใหญ่ใหญ่
โคกมีตึก
3 ปีที่แล้ว
ใส่อะไรเนี่ยสุด ใส่อะไร
นี่ถ้าเกิดตามขายของมึงไม่ได้บาท แม่เราบอก
ใส่เลย
อ่ามันก็สูงกว่า
เอาเป็น สูตรเด็ดปลาร้า
มีดนตรีประกอบนะ
เป็นตาผมไอ้แจ๊คแจ๊คว่า
ใส่อะไร
ไม่ได้ว่าเขา
กระปูว่ามีดิ
ตึง
มีอยู่ตายว่าทำไมตาย เขี่ยเขี่ยเขี่ย
แบบลาย
เขี่ยเขี่ย
จั่ว
พอบ่
แม่ เอาซิม
ว่าเราไม่ใช่ไปตำ
อุ้ยน้ำ เมนูนี้มันมีน้ำ
มัน ปลาแดกย่ายจันมันเข้ม
เอ้ย
อ่า ตึงตึงตึง
เอ็มจังหมดบ่เกิน
ก่อนก็บ่มี
สิหวานเฮียงเด้อแบบมันม่วง
จบไป
หลายว่าสปายเจ้าเนาะ
บ่ได้กินง่ายหรอกนี่ มาใส่จะไป
สบายใส่แบบมีลีลา
ใส่กับพี่ลีลา
ใส่ลงเลยสิเนี่ยใส่กับพี่ก่อน
เอาแต่หมองคงใจอีกใจอีกแนวนี้แนวนี้
มาย้อนแต่เนี้ยใส่ก็เยอะ
เอามาเร็ว
มาแล้ว
ใส่ก็เยอะหัวได้เดียว
ผมคือผมเป็นตาเสียบแล้วเนาะวันนี้
มันคือมันมีหน้ามือเขา
หลังมาบีบอ เฮ้ยเออว่ะซอสไซมันหมดเลยอยู่ที่ปลาร้าละ
มันอยู่คนตำละ
มาต่อบ้าน
บ้านเรา มันก็เป็นน้ำวาด ตัวแล้วสิมันก่อน
เงี้ยแพงมาเป็นเมนู
เอาปรุงมันก็เป็นแนวนึง เอามันก็มาตามเพื่อ
ต้นไม้
ล้างน้ำกันเนาะ
เริ่มต้นเลยที่ละอย่างที่ละอย่างแบบเพิ่มทีละนิดทีละนิดนะ
จบเลยได้ไหม หัวหน้ารอ
คุณบอกคุณทาบอกมัน
เอาไปได้บ่
งาน
อุ้ย จะแสบไว้ตรงนี้จองตรงนี้เลย
พริกมันไอ้มัน
พริกแดง
พริกแห้งมันบ่แดงมันแดงออกดำหน่อยนึง พริกก็เลยเป็นจังซี่
ครกที่สามแล้วนะคะ
คนที่สาม
ครกที่สามแล้วแต่ว่ายังไม่กินสักกี่ครกเลย ชิมไหมตากล้อง
อันนี้คือชิม ว่า หมู
แบบมันเป็นอะไรมั้งคะ แซ่บ
อ่ะ อีกเอาไหม
แซ่บแห้ง
ไปไปแบบนี้
มาเถอะคน
ก็จะตัวเหลือเลยว่ายัวเกลือ ไป
จะกรอบจะกรอบ
โอ้
ฮ้อน แล้วมัน มี acting การแสดงนิดนึง
แสดงภาษา
เดี๋ยว มาดูนะครับ เปิดได้บัตร นี่เป็นปลาดุกนะครับผม อยู่ใส่น่ะหัว
ใช่วะ
ว่าคือหลายสันเลย
อยู่ใส่น่ะ หัว
เอามาอย่างที่ละมา
อยู่ใส่น่ะ
ก็คือว่ามี เปิดมาก็ยังไม่เจอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ ปลาดุก
เห็นไหมมันสิย่างให้มามาไปพากันลง
เรียกว่าปลาดุกยังเกาะ
ปลาดุกอุย
เมนูคือเมนูนี่
เมนูปลาดุกเผา
ปลาดุกเผาครับนี่ก็
เผาใบตอง
เผาอีเลียนละใบตองใหม่เบิดเลย นี่ครับ
คือไป
เก็บออกหนู
ตัวนี้ก็ใส่
เก็บออกก็เกลืออบแล้ว
ใบกะเพราใส่พริกไข่นะครับผมได้ยังเอายัง
ไหน
เอาลงค่ะ พี่สายถือไว้บ่
ทางกินของปลาอีหลี
โอ้ยทางนี้เราไปกินข้าวป่ากัน
กินของปลา
เดี๋ยวไม่เห็นได้เมื่อกี้กล่องจับมาทัน
จริงๆเมื่อกี้
โอ้ยังแค่
กินข้าวปลา
ไม่แกงเห็นเนี่ยมันแกงมาแล้วค่ะ
แกงอะไรวะ
มีแกงโอ้ย ตูดจุ๊บมือ ตอนนี้คือ
เย็นบ่ เย็นบ่
เรายังไม่ได้เปิดกล้องเลย
เปิดกล้องเลย
สวัสดีค่ะพบกับช่อง PN ป๊อบปานะคะ วันนี้เราจะมากินข้าวป่ากันนะคะ
ใครอยู่ข้างหลัง โปรเทคเตอร์โปรเทคเตอร์
โปรดิวเซอร์
เนาะ
ถอดเสื้อก่อนถอด
ไปหมด
มากินมาไล่
มากินมาละ อะไรที่ดู
ป้อนให้ไหมป้อนให้
ป้ามองก็ไม่เห็นป้ามองก็ไม่
ส่งมาละ ตัดเบิ้งไปหน่อยเลย ผมบอก
นี่มึงต้องกัดแนวนี้กัดแนวนั้นมาพาน
บอกว่าขนาดแกงจืดมาลายังบ่กินอ่ะ
จะไปทางไหนเนาะเนี่ย
เอาเลยลอง
นิดนึง
ไป
ขมแฮง
เจ้าน่ะว่าเผ็ด
แต่ว่าสำหรับคนแบบกินบ่ค่อยขมปานใด
เป็นคนกินขมอยู่แล้วนะครับผม ลองเบิ่งนะครับ
คำใหญ่ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อันเดียวมันคือไปหลายปาก
ลองเบิ่ง เอา ก่อนไปอย่าโควิดดิดอก เดี๋ยวโควิดค่ะ มันก็สะเดา
กินเสร็จแล้วนะคะ กินเสร็จก็จะมาถ่ายรูปเล่น โอ้ โอ้ คือถึงอ่ะ
ป้าป้าป้า
โอ้โห สวยสวยสวย
แดดแฮง ร้อนมาก ปวดขี้
น่าจะใส่
ประเทศอะไรกันคะเนี่ย
ตอนนี้เรา
นอร์เวย์
นอร์เวย์
แดดแรงมากเลย โอ้ ตรงนี้งามๆ เลย ไหนวะ
พี่นั่งผม ไปเลย
เอา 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 เอา